โอ้ยลมพัดเย็นๆเลยนะจ้อยลอย โอ้ยลมแห้งขนาดบ่ฮ้อนเนาะ ถ่ายอยู่นี่แป๊บนึงได้ไหม ฮะรอแป๊บนึงก่อนให้แม่ขี้โม้ก่อนได้ไหม <laughs> ให้แม่ขี้โม้ก่อนปะนะ โอ้ ลมพัดเย็นๆตลอดเลยนะคะ ฮะ ไปไป อยู่นี่แป๊บนึงนะเด้อ ว่าจะไปซื้อไม้แขวนเสื้อนี่สิได้บ่ไม้แขวนเสื้อนี่ สงสัยหมามันเดือแล้วไหมมันมาจ้าไหม <laughs> ซื้อไปวันนั้นมันบ่กินไป นี่จะซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี ซื้อนี่ดีกว่า เมื่อเช้าก็ซื้อวันนี้ก็ซื้ออีก นี่ก่อน อันนี้อันนึง ได้จ้ะ เอาไป ได้ อันนี้เราจะเดินทางต่อก่อน เอ๊ะเราจะซื้อน่องไป ซื้อน่องเนี่ยค่ะ วันนี้เอาไม่เยอะวันนั้นแมว ซื้อไปวันนั้นแมวเอาไปกินเฉยเลย ซื้อน่องไก่คุณตาวิเชียรบอก น่องไก่แซ่บๆแต่ว่าวันนี้ไม่มีอาหารน้องแมวเลยนะ ข่อยก็ลืมบ่ะ เอ๊ะไปเที่ยวกัน เอ๊ะเป็นไงบ้างสนุกไหมอ่ะ บอกแล้วไปกับแม่ไม่สนุกนะ ใช่วันนี้เราจะไปกินอะไรดีครับ วันนี้พาเจ๊หลอยมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อไม้แขวนผ้านั้น จะซื้อร้านไหนดีร้านนู้นดีกว่า ฮัลโหลเจ๊หลอย สวัสดีค่ะพ่อค้าไอติม นานมากไม่ได้เจอแก ไปเที่ยวกับแม่เป็นไงบ้างเจ๊หลอยวันนี้แดดร้อนนะคะต้องรีบซื้อของแล้วก็กลับ แย่ต้องบังแดดให้ลูกชายก่อน เออบังแดด เจ๊หลอยบังแดดตรงนี้ลูกเออ สิบล้อมา สิบล้อมาเราอย่า เลยเส้นโอ้สิบล้อต้องหลบเราเหรอ สิบล้อต้องหลบเราเหรอลูกอุ้ย ลมเย็นมากเลย ที่ไหนเนี่ย ตีโค้งตีโค้งก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แม่ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะฮ้อนก็ฮ้อน เด้อ ไม่แขนผ่าอยู่ตรงไหนนอ
ล็อกกลางเลยค่ะลูกค้า
ล็อกกลางนะคะ
ล็อกกลางอยู่ช่วงกลางฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เสาไฟเลยเนี่ยค่ะ
ไป500บ่ได้นี่
ซื้อไม้แขวนผ้าก่อน เสร็จแล้วนะคะ ได้ไม้แขวนผ้าแล้ว
เอาถุงมาใส่นะถุงใหญ่ๆเขาเก็บมาใส่
แล้วก็ใจลอยแดดร้อนมากเลยไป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 ลูก โอ้โหแดดร้อนแห้งลูก มาทรมานน้องหมาเลยเบ้อคอยไป เราไปแวะร้านอาหารเย็นๆกันนะ กินของแซ่บๆก่อนนะลูก กินน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยกลับบ้าน อ้าวกำลังจะกินน้ำได้ค่ะได้ ขออนุญาตผิดเลนนิดนึงนะคะเพราะว่าแดดร้อน <laughs> ลูกชายค่อยแดดร้อน เจ๊ร้อยเราไปกินน้ำก่อนนะคะลูก สวัสดีค่ะ พาลูกมาท่องเที่ยว นิดเดียวก็เอาบอกเจ๊หลอย จอดตรงนี้ก่อนกินน้ำก่อนนะ เจ๊หลอยอยากกินอะไรหรือเปล่าลูก นี่ตรงนี้เย็นตรงนี้จะไม่ร้อนนะเจ๊หลอย ฮะแม่จะจอดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ โอเคไหมคะ ยุ้ย พาเจ๊หลอยมาท่องเที่ยว มากินน้ำอีกตามเคยเมื่อกี้เจอแม่ค้ากำลังไปส่งน้ำอยู่นะคะ เจ๊ลอยของแม่ อ๋อแม่ค้ามาแล้ว เหมือนเดิมค่ะ เจ๊ลอยแม่กินน้ำกันนะ นี่ไง เฮ้ยพักก่อน ฮะกลัวบะกลัวขี้กลัวขนาดเลย ดัดดัดดัดแม่กินน้ำก่อน นะห้อนบะ ลูกมาห้อน ปล่อยบ่ได้ได้แลนเลยนะนี่ พัดย่าลูกห้อนสิ ร้อนไหมร้อนหลายบ่ ฮะ คือบ่ปาก คือบ่ตี ไปอยู่เมืองอื่นคือเก่งแท้ อยู่ตรงนี้ได้ไหม อยู่ตรงนี้ ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน ฮะไม่โดดไม่โดดนั่งตรงนี้แหละมันเย็น ไม่ได้เอาปลอกคอมาด้วยถ้างั้นก็จะให้เขาอยู่ข้างล่างนะคะ เพราะว่ากลัวมันวิ่งหนี เพราะหมาตัวนี้มันชอบวิ่งอ่ะ ฮะ เดี๋ยว ฮะนั่งตรงนี้ก่อน นั่งตรงนี้ไปก่อนนะ
แม่สบายดีไหมคะ
สบายดีไม่แห้งค่ะ แน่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 มามา เย้
ก็ได้นะ
คุณน่ะโดดปุ๊บเลย ไม่เอาไม่โดดปะ แม่ขึ้นหน้ารถกัน เมื่อกี้พาตากแดดมันร้อนแห้ง เออโดดไม่เอานะลูกเดี๋ยวโดดใส่รถเพิ่นรถเพิ่นจะพัง เข้าใจไหม ไปนั่งอยู่ข้างหน้าฉันเออ นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยอ่ะ
อยู่ในร่มพอดีเลย
ใช่เดี๋ยวหมุนอุ้ยปุ้ยเลยนะ
อยากไปเลาะบัว
เอออยากไปแล้วก็ ทำตัวงอแงนะเจ้าน่ะ เดี๋ยวแม่กินน้ำก่อนนะลูก รอน้ำก่อนนะคะแม่ค้ากำลังทำนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ นี่น้ำได้แล้วนะคะชาเย็นนะคะนี่คือแก้วละ25 บาท น่ากินมากเลยนะคะนี่สีสวยทูโทนนะคะ กินประจำค่ะทุกคนทูโทน ชาเย็นร้านนี้อร่อยสุดในย่านนี้แล้ว ปึ๊บปึ๊บ แม่ค้าก็งามได้ กินไปนั่งมองผู้บ่าวไปเอ้า ผ่านไปแล้วหนึ่งเอ้า ใจไร อยู่นี่แล้ว อยู่นั่นแหละดีแล้ว แซ่บดี ชอบไฟเสร็จ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ